ละมาแต่บุญที่หนึงเฮ้ยน้าน่ารออีกเหรอลุกมาแล้วลุกมาแล้วคุมีอู่เลีกกระดกกระดกกะดกไมเชื่อก็ลองไปเชื่อเชื่อ่างเหมือนที่หนึ่งอ้ามือมาที่ยังไอตึ้อตึ้มืที่หนึ่งทำจุกันมาดิบุญบ่มาดิบุญที่นัที่โงบ่มาหยางกันล่ะเห็นได้ชื่อใครมาจุกกันนะ Về nhang nè Thử cha nè mấy đụng, thử cha con, thử cha con Thử cha, cha, cha mẹ à. Thử cha nhà con đó Thằng này mẹ nhà từ Kịp ngam thế là bà Hiện mẹ nhà xưa cả hai Úi từ này Bỏ, tao hạ cả mưa á Tao hạ cả mưa ban mưa xưa đi ไปทางใดบ่มึงอยากไปบ่มาถาดบ่มาบุญถาดบ่บ่ไปเลยได้มือนะม่ใช่ืไปกินบุเฟหว่าว่าไปเต็มเมื่อนั่นน่นะว่าไปเต็มเมื่อมาซุ่มอ่ะนะมัดไปบุญมือน่ะไปไหมไปนเมืองนเมืองไป ไหบ่ไปบ่ไปไหมเ่เมือมูไปแล้วเราจะมาเอาไหนฮะนะเราจะมาเอาไปดินบุญที่ทรงน่ยง่ายไปซ้ายเราจะมาดินเอาไปดินบุญที่ทงเน่้ันนี้ฝนยังหอยู่ พ่อเพ่อนยังมาจะสมาหรือบ่ฮะพ่อพ่ังมาจ้ะสีมาหรือบ่สะจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าโ่มอำรยกิดนึงหรือวกะคระดากระดาจ้าจปะไหนมาหมะไ้มาคุยกับปตูเ้ไปเลวจุ้งเลยไปเลยพูไปตักเลยาามาบอกมาให้ป้ามา

จุ ar ๊บนจุ๊บนจุ๊บคือาให้เห็นเ่ากินเลยนะงานนะบอเป็นยังไยงานตัวเิมเอาเลยคระบนไหม่านไหม่านเราอย่างปลบนคี่ปา

อันนั้นมากินขนมมาพกนี้จุ๋ยเรามาแต่บุญที่หนึ่งบุญที่ชองบุนพูได้ได้ยังอ๋อเส่ะกาแฟไอ้กาแฟชงชงขนมชงอันโอเลี้ยงอะนะโอเลี้ยงคุณมีโอเลี้ยงกระตุยกัดตุ้ยกระตุ้ยไม่หยาดเราคุยกันไม่หยาดเราให้กี่ ทินหอดแล่าช่างแม่เพื่อาสบายเห็นนั่นเฮ้ยสบายดีไม่หยาเพิ่นกันเต็มเต่เมื่ออยู่น้ากับบรีอุ่มเพิ่นใครช่ได้อุ่มบัดตอนมานี่เพิ่นเอ้าเปิดยังกเปิดแน่นเลยอาหยาดในจุ่นหยาดไม่หยาดยังล่ะหากได้อุ่มตอนที่ว่าเรามามาทรงนี่วะเมื่ออยู่พ่นกับบรีอุ่มไปคีบเน้ยหนึ่งคีบหนังเห็นหนังตำหุ่ง ถ้กินตาหงแล้วไปก่อกินมกรบต้ออุ้ยม่เขอยากกินอันนีม่เาอยากกินกยขขวมจวาไ่ชื่อชื่อบนที่นึงอามือังฮร์ฮี่หนึ่ืเออกับอื่นไม่ได้นที่ชอบเออนี้รับมาจากบนที่หนกับบนที่หนึ่งแาพอกินเนี่ยเฮ้ยรับมากระแค่ได้ดูเยนะ nó cà phê kìm cái giá nó là kìm ổ liêng cứ ổ liêng mày mà đã chụp cứ ổ liêng ổ liêng là cứ cà phê đầm đầm thì sư đấy và xẹp đấy ổ liêng mà chứ cà phê đầm mơ hay xim nữa Cốm, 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 cốm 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 แบ่งกันแบ่งกันโอ้โหมันยังษ์อะไรกันเนาะพ่อได้ได้นะไงทาตำเนี่ยกำลังซื้อหมูย่างเออเราคิดแม่งว่าไปตำกำลังไปตำมันนั้นตำหง่วงว่ะจังหน่อยจังหน่อยไดมไหเดี๋ยวจังหน่อยตำหง่วงสมบุญที่เฉ่ที่หนึ่งชื่อที่มือที่เฉ่จังไปอีกมือสุดท้ายมือสุดท้ายไปบุญที่เสาแบบเดือนหนึ่งเดือนหน้าก็นยะ บนถาดไก่ก็มาอีกแล้วตีไปใช้ตีเรียนหนากูเรีนกูอยู่นี่แล้วกูไปใช้เนาะจางว่าเธอตีว่าไม้ไ้สิไปใช้เนาะข่าวลอเห็ุไรเว้แต่ตีา่เดาเราไปใชอีกเดี๋ยวก็ไปขึ้มตำหงก้อนสันเราไปตีตำหงถากิตำหงไม่คิ้ตำหงมาเถากิตำหงไม่ขิไม่ขนังไปตำหงจงไจไ มาทำสามสาวนี่บ you know ้านบุกขบงตู่นี่โอ้โหเฮียซ้ายมาล่างเอามาตำหุ่งพี่น้อยเนาะทำสามสาวเพิ่นตำหุ่งสกินมาเนี่ยพากันมากาเขียมถะรอคำจังหน่อยจากไปหาตัดไม้มาเห็ดถั่วยังบ้านเลี้ยวเนาะเอาตำตู้ได้กี่แบบไหมบบง แซ่บๆนัวลๆ,ๆเดบตำคายเลยเลยน่ะนี่สิบไรเก็บทำได้ก็ได้เดี๋ยวนาะมีอ่าเอฟซีเพิ่นวาน่าเนาะน้องนี่กับน้องคิมแบบฟ้าแฝดเลยพี่น้องเนาะคือกันเพิร์ลน้นองเลยค่ายก,กันอยู่ได้เนาะชงพี่น้องเพิร์ลไข่เคียงกันอยู่พีเป็นน้องเอ้ยขิมเป็นเอ้ยอ่าเดือน ชงเดือนนี่แหละเนาะประมาณชงเดือนนี่แหละชงนี้ตามเออ่าวมาโกกน่าววเ <c oughs> น่าววะ <c oughs> ชิบกระซือข่าเงานนี้ยใช่ไหมวะใส่มะกอกน้ำแซ่บไ <c oughs> ม่ได้เอาเได้มัม้ง <c oughs> ด่างเอาล้นพักบุ่ง

mời ai chưa hết hơi ra với chụp sẽ cọc tay mát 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 nâng tiếp mát nào mát nâng

Ng chiếm nữa hoa Danny. Một hẹp. Một hẹp. Một hẹp. xếp hẹp. Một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  bình Một hẹp. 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 Một hết Một hẹp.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  Một นี่แต่เองเฮ็ดโอ้แสบแสบ่ท่านแ่ดกไปนวคบเลยแสบไปครับแค่นี้จานได้นี่ลุมเลยเออเนื้อดำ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 ก็แเด็กันนี้ใมัไอกนมดกอกลาลย có lái, mình mặc cọc cọ Một cọ ăn phần nữa hello hello này hello này hello đây hello hello xếp gì nữa hello sung này xếp rồi hello xếp hello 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 Nó hello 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 ดำๆใส่มะกอกหลยๆพุ่นน่ะเอ้ยบ่มีมะกกแล้เนาะยามยามนี้แหละมันหักเฮานี่แหละบ่มีมันได้มะกกมา3หน่วยแต่ว่ายังบ่สุกหน่อยนึงพุ่นล่ะเอาบวมาใส่นี่อันนี้เป็นตแซ่บอยู่ดอกทําแทเนาะตําพุพ่นว่าหน้าตาก็เป็นตแซ่บอยู่พุ่น่แต่ว่ารสชาติจัสิเป็นจังได๋แหพ่นเนาะอ่ะใส่ในอันนั้นคือบ่มาคยินี่มา มาห้อยห้อยชายบ่อหรือว่าเอาไปกิดแกด้วห้อยเสร็ล้วก็ได้ในกระทินน่ะมีกระทินมาห้ยใส่แซ่บเลยนะตำทั่วร์ดำหุ่งว่าไปเลยโอ้ยเสร็จเลย เสรีหลายเลยอ่าไปน้ำต้นเล็นะแะโอ้ยบนนีนี่ะมาบันที่น้องเลยเนาะมากินจำามาคุ้งน้ำกันถือมือสาดโอ้ยขาดบ่นะป้ายป้ายไนี่ไหนาดเลดชอกาน เกิดอุบัติเหตุอันที่ขอน่อยนะนังกิ้งไปไปขอบคุณนมาจ้านนมาแล้วจ้าไม่ได้กระถินโฮอีกจะเแซ่บอยู่บ่ติ มามาแบนี้เว้ยวังนูดภาพอยู่นะใช่ไงบอกแล้วพักบ้องอันเรามาหหงเงนแล้วขึ้นมาขึ้นมาเอาข่าตีข่าหนึ่งจุดเ้นใช่เอือได้ช่เตี๋ยเตอได้สาเอือมานังเอ้ยมาแม่ลูกกี่หงนี่ไว้ขึ้นมาเอยนี่กิ่งขึ้นเลย có chỗ chạy xe hả? nữa ừ. sớm ừ. này thăm hơi nhanh lên này để không chịu chịu xì chịu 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 นอาขานะหาดกินนู่นยังตำขายได้อีกบ่ระไหนเล้ยด้าตำหุงแล้วว่านะองนขายตำหุงตำหุงขายว่าชิบะหเปิดล้านหมูกระทะเด้นะจุกในเข่าไปตั้งนั่งเลย Mam mà, phải tìm mãi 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 อ่เสร็พ <wh tapping> ี่นอยเนาะกินตามห้องก่อนเนาะเดี๋ยวโจกิไปก่อนสักหน่อยไ่นอนยเนาะเกินบอกบอกชมรอไนชมรรู้จักบ่ดอกอนะชมชมระเสียบยอะไรชหุ้กงลุหด้ฮัน่วงก็บอกว่าเป็น้ตะกี้รยุงเทพนะตัดเลยให้คนยู่ลู่ค้ายุงเทพผู้ ไปไปหายเเฮ็ดชงโหายองบงเอะเฮ้ยนะาบาบน่เตเมีเจ้าหั่นวาี่ตักฟีเาอีกเออต้าหคุ้มเล่คุ้มเลยันี่เรากเรากไปดินบุญด้วยกันเราก็ลยากได้เงินดินบุญตีเดย้ชงโดดเดเห็ดกีบกีกี่เ็ดกีกีเบุ๊จิ้วเอาชด้ครับเอาขามันเป็นปเดยิ้ อ่าก็บอกอยู่บอกว่าอันตัดตัดบอลนี่ไงไพบอกอ่าไอทิีอันตัดบอลเนี่ยแบบมันโลภพวอยู่บอลอันตัดอยู่บอลพี่บวกกับขุมยูยูบอลนี่ไปให้เจวตัดเถอะขันให้ป้าตัดให้นี่พอดียากได้ป้าเสียเอาอันคอกนั่นแน่นั่นน่ะอันเชียอันอันเชียนะเชียม่วงๆนะเคาไใ้แต่หัวโล้นนี่หน่อจ่างใ่แม่สช่ ใยเรากนตัดตอกแม่แล้ว็ตัดอกาทีนึงไปแม่ไปแม่ห้ราตัดหายไปบอกไปจูวบอกคือได้บอกเอาข่ามันออกกับนี้ยสเดะไปง้นะเอา่าตัดผิดด้นี่เออตอนแก็บอกนี่กะค่อยๆเรีบออกโอ้ยมึงจะให้ไปแหงแนบประยูต้องกันแน่อบอกตัวบอกกันตัวจะให้กันแสัญญาเก่อนนะอได้กระโปรง่ะเออแเตัดพิออกเลยเด้อแต่บางคนจะให้นี่

อ๋อใช่ไม่ผาดมันหาฮมันเพราะว่าอยากเป็นช่างนะแม่มันจะใส่เบอ่งเบางย่างมันก้อนใช่ใช่ใช่ใชือเธระเียว่าให้ตัดนอยวาหนแล้วเาเจือแล้ว่าขึ้นให่แล้วเลยนีขึ้นงหแล้ตัดดอมันชาช่างนะครอบน้ำทผมนกออเอรอปัญญังรอปัญญงกีไปาไปว่าไปนี่ช่างชาวน่ปรกันตัดผมก่อ ชาไปบ่ตเปิงคนจิไห่เด้อไปกับใครอ่ะไปพ่อเั๋ออาลวดไทยไปมาอยู hmm. ่พ่อตับไทยไปเด้อเื่นเอจะเด้งกาจะดีด้เห็ดดาด้วยเห็ดดาดให้แล้วได้แล้คตาคนขับไครึ่งเก็บดิ้่เได้ล้วครัวนี่นะครัวป้ากับผู้ชาสคนนี่ยเอ๊บ ไไใช่อคนเ็จะยันงเืกันเหายแล้วหาแล้วลดคตนึ่งเหดือต้นงหอกไหมไร้นตออกไหาแล้วบัดดี้ยแมัจะวาเนี่ยห่ากันจิเยอะอยาดาพี่พี่ต้งลาเยอะใงกันเยอะนิ่มหัว นี่เด้เครืของทีนี่เนาะวัน้ลาวได้ยาดเต์ได้ยาดในหุเขาหุบเขาอันนี้ก็เียงม่ใช่ด้าด้มันหากระตัดเออจีวได้ดอันช่างคับอันนี่ก็ได้เนาะลานเพิ่งกับพวกนี้เงงเขาเงียงเขายยามันด่าทูมันไ่ได้ด่าน้ครับเงี้ยงคอลงอยู่โอ้เตะ เสีมโลเสมโลเนาะเออามาแม่ให wow. in ้ลุงเสียมโลให้เจ้านะบ่เสียมโลอนเนี้ยเต็มสวยตมสวยนะจ๊ะหันว่าเราตัดนั่นนะใบลงงมบตามาเน้อโตคือตัดผมรอเอเต้อไ้หันละบ่จะเบิ่งเด้อเวลามาบมเติมไม่ก้ไพ่ตัดให้ไพ่ตัดให้โตนะพี่ห่ะ กันบาพาดีรอตีบ่แต่โมูงามกับไม่ได้หงามคือโมรอกือมันหย่รอได้ไม่เสีอยกว่าเอานได้น่ะไม่เ้อยกว่าเอานได้เพิ่นนี่อยากว่าเอาควนไ้่หัวํำหลังกันได้เตะตาได้แต่หัวขี้ยังนี่โอาโหัวหน่อยอยู่น้อาเาเล่่จังหน่อยจังหน่อยก็นแหละเลยอ่ะเออมันเผด็จยานีหน็บหูมันจ็กกี้หู วุอันชูได้ขางมันน่เป็นจะกระจีบชงเนาะนีัเยังเปนะน่หาบัตรี่นํานะหูมนะเปิดขาเปิดแนวเลยเปิดขาเปิดแนวช่วงนี้นะด้ักหน่อยเดีวแล้วก็สั่นดีไปแล้เตอรเงงหูอยู่ยัน มาเตดูดีขึ้นมาแล้วบาเนาะเดี๋ยวของคนสร้างกันเดีวกนนั่นด้าะเดี๋ยวของคนผู้สรกันเออดใเดี๋ยนได้ติคิดใจวันนี้ว่าสัญญากันมอให้ก็จะให้กัเราแล้วเมื่ออาน้ำได้ไหมใช่เออตอนเรกเมื่อหางน้ำได้ปะเออเดี๋ยวตัวตันให้ตัรอแล้วรอแล คนเอปุย <without> หัวป <pad> ุยอยหัวกันนะสหญ่งนะจมือกันเลยตจมือก <c oughs> ันเลยมือตีนหัวเมียงก็ดีกันเดยมันจมูกยังญ่ายหัว่า่วะมันหัวน้อยฝันว่าวีแด็ดิเดี๋ยเด้เตะตั้งหัวกันดีเืีอตั้งหัวกันดีเืีอคุณว่าตับทตนี้กูชาสิมักรกบหดนี่แหละบอกแล้วเด้อว่าจวกันนีตัดเฉยเ้อแต่กรบบอกโมวา mọi <laughs> cái mọi người mọi mù mọi người tắt người lao tắt mọi hải tắt người hải không mọi người mọi người mọi người ạ, người mọi người hải lao, mọi người mọi người mọi người mọi phải mọi người thằng người mọi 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 hải ạ, đi, đi ừ, thân ạ. คืใจว่านตะตันห้นี่เอม่เอเราตืนแลเอ้าวเลก็ต้องเบิ่งคารวาต้องเบิ่งตันนี้แล้วนะเดี๋ยวเบิงนู้นเดี๋ยวงเวียน่นน่ะตะตัดเออเอาบอลนี้ออกเอาบอลนี้เข้าก็ว่าไปได้บ่บอกได้เลยตัวมากบนไหนสิออตัวมากเอาออกบอลจันบอลยาวก่อนเดี๋ยวงเวียน่นละโอ้รอและเต้อจำได้ใช่เอื่อยได้ใชบ่เอื่อยไปทางในนะ โอ้เด็ดคัะแกได้หนึ่ตัเฮ้ยไปทางไหนใช่ไหยน่ะทุอย่างเลเต้ยหมดหอนแวบทำไมเนาะโสงมือเลยห่อนคักเลยใครแน่ยเมื่อวานครับเมื่อวานเนาะใครแน่เห็นบ่เอ้ยเตี้ยนเอออานน้ำเอ้อานน้ำแต่เว็นแท้ไม่ได้ไปวิงเฮียนพี่น้องเลยเนาะมื่อวานก็เป็นวันพักคนหวานเนาะพัก ลงแต่ตอนเศร้าพักตอนแรงกับบอื่นพักวันสะที่สองท่านว่าพี่น้องเลยเนาะเอาพี่น้องเลยเนาะกับพ่อประมาณนี้เนาะคลิปนี้กกสำหรับคลิปนี้กกอยู่ทั้งเคลือนทั้งซ่านพี่น้องเลยเนาะลูกล่งกำลังคนะือเก่าเนาะพบพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้จกตาพีด้าน้องลแล้วเนาะโอ้ทองฟ้ากับพี่น้องเลยเจีมคัากด็ดีไปไปไป,ไปแล้วไปแล้วสบายดีกันพระจูบสุขคนพี่น้องเลยเนาะ